เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมา solo rank นะครับตอนนี้ผมอยู่โก1นะครับผมก็มาวันนี้ผมเล่น Miss Fortune นะครับเป็น carry หรือว่า ADC ตัวหนึ่งนะครับที่ผมถนัดที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ามันสู้ Ezreal ได้ง่ายมากๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ Ezreal มันโกงไงมาเดี๋ยววันนี้เนี่ยมาดูด้วยกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเมื่อผมหยิบตัวที่ผมถนัดนะครับผม และวันนี้นี่ครับบริษัท Codashop นะครับเป็นบริษัทเดียวที่ได้สิทธิ์อย่างเป็นทางการจาก Riot ในการเติม LOL Wild Rift นะครับผมเขาอยู่มาครบ 6 ปีแล้วนะครับก็เลยมีกิจกรรมดีๆนะครับเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยคลิกลิงก์ตรง top comment หรือว่าใต้คลิปนี้นะครับลิงก์นี้เนี่ยมันจะนำไปสู่โพสต์ใน Facebook ของ Codashop นะครับจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็แค่กดติดตามเพจนะครับแล้วก็เขียนคอมเมนต์อวยพรให้กับ Codashop แล้วก็เขียนว่าทำไมคุณถึงชอบ Codashop นะครับแล้วก็ #Codashop แล้วก็แท็กเพื่อน3คนนะครับเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลเป็นกล่องปริศนาส่งถึงบ้านเพื่อนๆนะครับซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่าในกล่องนี้เนี่ยจะเป็นอะไรนะครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับก็กิจกรรมนะครับเริ่มตั้งแต่ตอนนี้นะครับถึงวันที่ 25 พฤศจิกายน 5 โมงเย็นนะครับและประกาศรางวัลวันที่ 26 พฤศจิกายนเดือนนี้นั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมนะครับไปแค่คอมเมนต์แล้วก็แท็กเพื่อน 3 คนแล้วก็กดติดตามเพจแค่นั้นเองนะครับผมและตอนนี้นี่ครับ Codashop นะครับมีการจัดการแข่งขัน LOL Wild Rift เป็นของตัวเองนะครับผมซึ่งรับสมัคร 128 ทีมเงินรางวัลเนี่ย 15,000 บาทเลยทีเดียวนะครับเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้นะครับแล้วก็เริ่มแข่งตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาถึง 12 ธันวานะครับก็เพื่อนๆนะครับใครมีทีมแล้วก็อย่าลืมนะครับไปสมัครกันด้วยนะครับซึ่งลิงก์การสมัครก็จะอยู่ตรง top comment แล้วก็คำอธิบายของคลิปนะครับผมก็อย่าลืมนะครับหรือว่าใครจะดูถ่ายทอดสดจากเพจ Codashop ก็ทำได้นะครับผมอย่าลืมไปสมัครกันด้วยนะครับ มาครับได้ข่าวว่า Ezreal ตัวนี้โลเยอะนะเห็นตอนหน้าโหลดนี่แสดงว่าเล่นบ่อยนะ Ezreal ตัวนี้ ตัวโกงด้วย สินเฉามาจิ้มมันเพื่อน โอ้โหมีแฟดว่ะเดี๋ยวเรายิงท่าหนึ่งใส่คีปแล้วก็กระเด้งไปครับผมซึ่งท่าหนึ่งเนี่ยเป็นการยิงกระสุนนะครับซึ่งกระสุนเนี่ยมันจะกระดอนไปข้างหลังนะครับผม เวลามันกระดอนเนี่ยคนที่โดนเนี่ยโดนติดคี 100% นะครับ
Not a problem.
โกงมากนะครับผม คือมันต่อได้ยากกันอย่างเนี่ยเห็นป่ะเมื่อกี้ผมกระสุนมันกระดอนไปโดน Ezreal 126 คีนะครับแรงเนาะ มา Miss Fortune นี่ผมบอกเลยว่านักฆ่า Ezreal ครับ ส่วนท่า2เนี่ยก็คือเวลาเราอัพเนี่ยถ้าสมมุติว่าภายใน5วิเราไม่โดนโจมตีนะครับ เราจะวิ่งเร็วขึ้นโดยที่แบบว่าเป็นรูปหัวใจใต้เท้าผมเห็นปะ แล้วก็เวลากดท่า2คือตีเร็วเอ๊ะ กะดอนไปครับผม Ezreal โดนไปขี้ไปเอามิโลผมรอโล่หมด เรียบร้อย
You have slain an enemy.
คือ เวลาที่เพื่อนๆลง rank เกมนี้นะครับส่วนใหญ่จะเจอ Ezreal ใช่ป่ะหยิบ Miss Fortune หรือไม่ก็จินชนะแน่นอนครับผม เอาดิโอ้โหต่อโดนลักไป133นะครับผมคิอย่างเดียวผมบอกเลย มา
You've got dangerous eyes.
ก็ท่า3จะเป็นฝนดาวตกนะครับไม่เลยเอ้ยเดี๋ยว ตายไหมเฮ้ยฮิวก่อนโอ้ไอ้นี่ไป warp ในย่านอย่างนั้นเอา ฝนดาวตกกระสุนตกเอาดึงสวยจัดจัด เอ็กซอร์เอาแล้วเดินคู่กันอย่างนี้ท่าหนึ่ง
You have slain an enemy. Double kill.
มาเดินซ้อนกันแบบนี้ท่าหนึ่ง ผมเป็นใจมากผมบอกเลย
You are on a killing spree. Enemy slain.
กระสุนกระดอนคู่ครับผม เอาดิคือ ผมบอกเลยนี่คือ
Dangerous eyes. I like that.
โหดมากนะครับ Miss Fortune แล้วก็เดี๋ยวผมกลับบ้านไปซื้อมานามูเนะนะครับ ได้มาแล้วนะครับผม
Sail.
เอาจริงนะเนี่ยมานามูเนะมันก็โดน nerf ไปนะแต่แบบว่าผมว่า ผมชอบออกเหมือนกันแหละเพราะว่ามัน เป็น item regen mana ที่ดีนะครับผม skill เรื่อยๆได้ฝนกระสุนตกอ้าวดึงโดนอีก ulti เรียบร้อย
Rampage.
เอาเอสเรียว แบ่งออกมันหิวครับแบบนี้มันหิว
Ally slain.
ผม5 kill เลย
Double kill. You are unstoppable.
เอาละผมบอกเลยว่า ถ้า Miss Fortune เกิดตัวนี้นะผมบอกเลยว่าไม่มีทางแพ้ครับ คือมันเก่งมากนะครับผม ใน rank แบบว่าพวก Diamond Challenger เท่าที่ผมดู stream มัน เนี่ย
On my way.
Miss Fortune คือเป็นตัว pick แรกๆเหมือนกันนะที่แบบว่าเขาเอามาเล่นเป็น
Retreat.
ADC เดนเลนสู้กับ
Top turret is under attack.
เอสเรียวนะครับ มาเราก็ตอบป้อมไปเรื่อยๆนะครับผม ใช้ท่าหนึ่งต่อไป
Retreat.
ถอยก่อน เดินอย่างนี้อ้าวติด slow ไปดีครับ เดินคู่อย่างนี้เดินคู่กันอย่างนี้ติดขี้360ใส่ลัก ulti ตายไหม
Enemy slain.
เอาตายว่ะโดน ignite แน่เลยครับ เอสเรียวฝั่งมัน คือเวลาเจอ Miss Fortune เนี่ยอย่าเดินซ้อนกันแบบเมื่อกี้นะเพราะว่า Miss Fortune ยิงกระสุนเด้งท่าหนึ่งเนี่ยคือเจ็บทั้งคู่นะครับ
First turret destroyed.
แล้วก็เกมนี้เนี่ยการติดขี้400 หรือว่า350 500เนี่ยถือว่าแรงมากๆนะครับผม
Sail.
คือบางคนอาจจะแบบว่าต้องขี้แบบ 6-7 พันอะไรอย่างงี้
Middle turret is under attack.
นะ
Slain.
คือเกมนี้นี่แค่ 400-500 ก็คือถือว่าแรงมากๆแล้วนะครับผมสำหรับ
On my way.
Wild Rift นะตีวาดนะครับผม มาเรากดดันไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมได้ Blade of Ruined King นี่คือ โหดสุดๆผมบอกเลย เดี๋ยวขึ้นเป็น IE ต่อแล้วก็ เอ้ยเดี๋ยวเอามาสเตอร์ยีมาตีบูไม่รู้แล้วว่าเรามีวาด
Engage.
ตี
You are dominating.
ผมเกิดแล้วเพื่อนๆผมบอกเลยนี่คือผมเกิดสุดๆ
Retreat. Attack the dragon.
ตีมังกรนะตีมังกรนะครับ object สำคัญมากนะ ครับเกมนี้
Attack the dragon.
มังกรนี่ผมบอกเลยว่าทีมไหนได้บ่อยๆนี่ คือโคตรเก่งนะครับแล้วก็ buff ค่อนข้างโกงเลยล่ะ
The Rift Herald has spawned.
สวยอยู่สวยอยู่เพื่อนๆเล่นดีเล่นดีบิ๊กแคคเล่นดีมาก
Retreat. Your team has slain the dragon.
ซินเฉาก็ดีนะ ไปตรงกลางครับป้อมล่างแตกแล้วคือ เกมนี้เนี่ย
Your team has slain the Rift Herald.
ยังไม่มีส ลับเลนนะแบบว่าเลน ADC ป้อมแตกสลับเลนไป off อย่างเงี้ย กระสุน ลักเสียแฟดแล้ว อ้าว ทำอะไรอะบิ๊กแคร็ก โอ้ยแรงว่ะ โอ้ยซินเฉาเข้าหลังป้อมอย่างงั้นเราเข้าไม่ได้เพื่อน โอ้ โชคดีมีชัยเพื่อนเอ้ยเอามาสเตอร์ยีอยู่นี่ นั่นรู้ไหมนั่นว่าเรา
Killing spree.
มาสเตอร์ยีเกมนี้มีวาดเพื่อน เอาดึงโดนอีกโอ้โห เฮ้ยเกือบตายว่ะคือ Ezreal นี่ต้องบอกนะครับว่ามัน ผิวไหวนะเอาตัวรอดได้ดีนะครับถ้าเป็น carry ตัวอื่นตายแน่นอนนะเมื่อกี้ นาซัตอุ้ยผมโดนจับนาซัตมาแฟดก่อนครับผมเฮ้ยยาโซโล่ลมสวยว่ะบัง
Enemy turret destroyed.
ulti Ezreal ให้เรา เฮ้ยจังหวะนี้ชุลมุนแล้วครับตอนนี้เข้ากันแล้วผม slow ให้เพื่อนเอาเข้า
Rampage. Ally slain.
โอ้เรียบร้อยว่ะ
Enemy slain. Shut down.
สวยอยู่ครับ แต่ผมขำไอ้นี่ว่ะจังหวะมาสเตอร์ยีอยู่ในย่าเมื่อกี้นี่มันลืมได้เลยว่าเกมนี้มีหวาดนะครับ มาก็เดี๋ยวผมจะ ขึ้นเป็นดาบคีก่อนเจาะเกาะนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมเกิดแล้วผมต้องการ คีแรงๆเอาให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยนะครับผม
Enemy turret destroyed.
เว็บล่างดันนะครับ เฮ้ยมาสเตอร์ยีโอ้ยเปิด ulti ว่ะ เอาเหรอครับ โอ้โหผมเกือบตายว่ะเอาจริง
You're godlike.
เกือบไปเหมือนกันนะเมื่อกี้
Engage.
ขนาดผมเกิดขนาดนี้ผมยังเกือบตายอ่ะ <laughs> เฮ้ยตรงกลางเอาอ่ะเฮ้ยอยากกลับบ้านซื้อของก่อน ไม่ทันแล้ว เอา
Bottom turret is under attack.
หลบก่อนนะครับผม
Enemy slain.
ยาสูโอะเราได้อยู่
Ally slain.
โอ้ยาสูโอะเราตายว่ะ Ezreal มันนี่ก็ดูผิวดีนะ มาผมได้ ดาบคีมาก็ผมบอกเลยว่านาซัตก็นาซัตเถอะตัว แท้งอ่ะ
Enemy turret destroyed.
โอ้ยคี900นะครับโคตรแรง แรงมากๆ
Your team has slain the dragon.
ผมบอกเลยว่าอย่าให้ผมได้ยิงฟรีอ่ะ ไป กระสุนดาวตกครับผม ผมว่าทีมเราน่าจะออกกลางแล้วก็ถ้าไฟชนะก็จบเลยถ้าไม่ชนะผมว่าก็บารอนอ่ะ
Engage.
เฮ้ย นาซัตแฟด อ่ะสโลดักหน้าครับผม
Enemy slain.
เรียบร้อยโอ้โหเอานี่ตัวนี้ซนติดขี้โอ้โหไม่ขี้ เมื่อกี้ถ้าขี้นะผมบอกเลยว่าไอตัวซิกตายนะเว้ยเอามาสเตอร์ยีตีบูเอาผมไม่สนแล้วอย่างนั้นอ่ะถ้ามาสเตอร์ยีตีบูอ่ะ
Attack this champion.
ผมก็เอานี่แหละครับ ป้อมกลางก่อนเลยเพื่อน
Enemy turret destroyed.
ผมบอกว่าแล้ว Ezreal เนี่ยสู้ไม่ได้แน่ๆมิสฟอร์จูนนี่คือตัวฆ่า
Enemy slain.
Ezreal นะครับ เดี๋ยวลักล้ำอยู่นะ บิกเอ้ยบิกแคร็กแฟกเข้าไปต่อย โอ้โหถอยมาก่อนเพื่อนในป้อมนะเว้ยโอ้โห
Enemy slain.
โอ้โหสวยอยู่ว่ะ
Bottom turret is under attack.
เอาบารอนดีกว่านะ เฮ้ยซินเฉาโดนนาซัต ทุบ
Turret lost.
เอาเราช่วยก่อน ulti ไป <laughs> ulti เราก็ติดคีย์ได้นะครับผมลืมบอกไปนะครับผม เดี๋ยวเอาป้อมบน
On my way.
จบได้เลยไหมหรือว่าบารอน ต้องดูทีมเรานะครับผมว่าจะเป็นยัง ไงแต่ผมเอาป้อมบนก่อน
Bottom turret is under attack. Engage.
มาบารอนเถอะเพื่อน ผมรู้สึกว่าเวลาเราเล่น ADC อ่ะแล้วเราแบบว่าได้ sup ดีๆนะ ADC จะแบบชอบมากนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราไปเล่น sup แล้ว ADC แบบว่ามึนๆอ่ะเราก็ไม่อยากจะ sup มาตายว่ะทีมเราผมว่า
Killing spree.
ตายปะ อย่าตาย เลยเพื่อนจริงๆโอ้โห
Your team has slain Baron Nashor.
เนี่ยจังหวะแบบเนี้ยความจริงไม่ควรจะไปตาย2 ข้างบนเลยนะ
Ally slain.
คือยังไงเราก็ได้บาลอนนะครับ
Ally slain.
เสียดาย ต้องรออีกครับผมแบบนี้
Shut down. On my way.
มาผมก็ ดันล่างไปก่อนครับตอนนี้8 kill ตาย0 assist 8
Danger.
เล่นล่างเลยก็ได้นะเรามีบาลอนนี่ยังไงแล้วก็แบบ ผมยิงแรงมากเอาง่ายๆเพื่อนๆคือตอนนี้นี่อยากให้ผมได้ยิงอ่ะ โอ้โหขี้ดอก ละพันใส่
Enemy turret destroyed.
creep 1,100เข้าแล้วว่ะทีมเราเข้าโอ้มอไฟ ulti เลยเหรอวะ
Rampage.
ulti ยิงไป ไม่มันยืน save แล้วว่ะฝั่งตรงข้ามมันยืน save ผมแล้วอ่ะ ผมไม่ได้ยิงเลย แล้วแบบฝั่งตรงข้ามตัวมันยิง skill ไกลนะครับ
On my way.
เอสเรียวซิกลักอย่างเงี้ย มาผมดันล่างเลยก็ได้ เอาป้อมเอาชัวร์ครับผม
The dragon has spawned.
เอาชัวร์ win
Top turret is under attack.
มาสเตอร์ยีอยู่ บน มันคงจะแยกดันเหรอถามจริง
Enemy slain.
จะแยกดันเหรอครับคีนาซัต
Legendary.
500อะ ครับคิดดู
Turret lost.
นาซัตที่ว่าแทงอะ500อะครับ โคตรแรง
Enemy turret destroyed.
จบเกมอะผมว่า จบแน่นอน เดี๋ยวไอตัวซิก
Your team has slain the dragon.
ยิงไปทำ
Unstoppable.
นี่เลยครับก็เพื่อนๆเนี่ยถ้าสมมติว่าใครโดนแย่งเอสเรียวไปหรือว่าแบบว่าไม่รู้ว่าจะเอาตัวอะไรสู้เอสเรียวเนี่ย Miss Fortune เป็นตัวหนึ่งที่สู้ได้สบายมากๆนะครับผม นี่ เฮ้ยผมสอบขึ้น Plat ว่ะเอาแล้วไงมาแล้วครับงานนี้ โอ้กดไลค์ให้ทุกคนเลยเล่นดีกัน ผมยิงไป10ตาย0นะครับ ทำ damage ไป 20,000 คือเกมนี้นี่ค่อนข้างที่จะเร็วพอสมควรนะครับผมเพราะว่าทีมเราเล่นดีกันทุกคนเลยนะครับอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมอยากให้ทำ LOL ไปเยอะๆก็คอมเมนต์บอกได้นะครับอยากให้เล่นตัวอะไรก็บอกได้นะครับยังไงก็เจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ